แต่มาก็อยู่ตา โบแบกโบงาม นี่จะจะอวดทุกคนจัง เดือนงามมื่น อ่านเลยต้องเดินหน้ามื่น ที่ตรงเล่นหน้ารถด่วนไปหน้าเข้าจุ่มตรง แต่ว่าห้ามโดดลงกลางทาง ปะ แล้วไปทำงานเดินเนื้อเดี๋ยวว่า เดือนหนึ่งแสนเรือ อ่านเลย อุ้มจางลงอาบน้ำในคลองวันรามุน กูไม่ได้เที่ยวหรือกูนี่จางกูเย็นเย็นกู เย็นแม่ไม่อื่นเลยแล้วมันจางแต่ได้ไข่นะ จางผอมมึงไข่อยู่ มันมาไข่กันแล้วก็ถ้ามีไข่แต่โบราณร่องลงจ้างไข่จางเรื่องหน้าพ่อมัน เย็นแม่มันได้เจียนบิงหน้านะ เราไม่มีงานไม่มีเงิน <coughs> ไม่มีโอกาสได้ไปแต่งงานพระไพคงจะคอยผมมากแล้วตอนนี้ไพคงจะร้องไห้แล้ว ไม่รู้ร้องไห้ผลอาจจะว่าร้องไห้เจ็บคุย ปล่อยไปงาเสียง อันตราย กูแลพูดน้อยดำๆขึ้นตั้งตัวแล้ว ต้องใจว่าน่าจะเป็นเอดส์แล้ว พระไพเป็นอะไรนะเป็นเอดส์ เป็นโรคเอดส์เป็นเอดส์เอดส์ที่เป็นอยู่แล้วแล้วแน่นอนคือเอดส์ปรี เป็นยังไงเอดส์ปรีอีเปรต ช่วยด้วยฮะ เสียงประไพเสียงประไพขึ้นมา ไม่อย่าเสียงอีไปแกวนมึงได้อีไปแกวนมึงกันเสียงโทรแล้ว แทนเสียงอย่างเลี่ยมอย่างแต่งหลกูอยู่วัด ไม่อย่าเสียงอีไป กรุณาช่วยด้วยฮะ มาทางนี้เถอะน้อง พวกพี่พวกพี่คอยช่วยเรื่องน้องน้องเอ้ย มาเลยมาเลย มาเลย ในบรรเรือผ่อนนี้ เอาความปลอดภัยไว้ก่อน ล่วงปอปลวกแต่นั้นเลยที่เป็นที่พึ่งของลูก อย่าดิแม่มายืนบังกูว่าบังปลวก ถ้าดูมันทำใจปืนเหยียดแม่ได้ก้าวในมึงเลยรู้มาถึงกูก็ไม่ตายเลย เม็ดเร่ง ปนี้ได้ต้องเมื่อกูได้กรอบแคว้นเนี่ยหรอ เอาตามรูปลาด้วยกู แคว้นไม่ถึงเลยปลาทุ่งว่าคน ก็มึงพวกขอมึงเอาแคว้นเอาคอกูไปเลย ก็กูตายเลยทำดีแล้วตายเลยก็ดี เมื่อโยกาใจเกิดพ้นประโยชน์ได้เลย มาด้านน้องมาด้านน้องพอปืนโป้งเล่นปอนนี้ไอ้เปรต เหยียดแม่มปืนมันจำเก้าก็ยกเคยแล้ว ปืนจำโลแล้วไอ้ตัวนี้กี่กลาดอย่าเดี๋ยวโตกมัน ตรงๆแล้วปิ้งก็เป็นเหยียดแม่มจำยุดกินน้ำแล้ว ช่วยฉันด้วย
ใครจะช่วยเหลือเธอ
จะไม่ไปกับแกแกมันไม่มีสาระแกมันเลว
ไม่ไป
ไป คุณคะกรุณาช่วยด้วย
เธอเป็นใคร
ฉันละดวงเดือนลูกสาวเศรษฐีมีใจไอ้พวกนี้มันฉุดฉันมาช่วยฉันด้วยมันมันฉุดฉันมา
ข้าไม่ได้จุดนาง นางเป็นเมียข้า
คุณเป็นเมียเขาเหรอไม่ค่ะฉันยังสาวยังโสดยังโสดยังบริสุทธิ์จริงๆค่ะคุณชื่ออะไรอ่ะ
นี่ก่อนนะ
ช่วยฉันนะนี่คนไม่เดี๋ยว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 ผมช่วยได้ไม่เป็นไร เพื่อความปลอดภัยไปนั่งข้างหลังไปค่ะ สวัสดีค่ะหัวเล็ก
ครับว่าดีครับ
ชื่ออะไรนะคะ
เจอล้ำครับ
ลำเฉยๆหรือคะ
เจ๊ต้องก่อนเดี๋ยวล้ำ
ทำไมล่ะคะ
กลัวเอด
ค่ะ
เหยียดแม้มแต่กับเด็กก็มันผ่าน อ๋อทำไมนี่ก็ได้ทุ่งไปแล้วอย่างไรไอ้บ้าเออเขาก็เอดก็ต่อตาเอด เอาเมียเองก็ได้ทุ่งกันกูก่อนมานี่เอาเมียจริงแล้ววันนั้นได้ทุ่งเมียได้จับได้ ทุ่งอนามัยไม่ทุ่งกรอบแกรบ ได้ก็ไปเรื่อยเหมือนทุ่งกรอบแกรบไม่รุดอยู่ใน รุดอะไรก็รัดยางเอาเดี๋ยวคนมา ใช้ทุ่งกรอบแกรบได้แรงอย่าได้แหม่มก้าวทุกรากทุกรากมันเล่นกลานก็ป่าจากเลย เมียได้จับตาย เลยไม่รู้แซบมาเลย ทุ่งกรอบแกรบบาทมันไม่ลูกวัวไปหน้าวัดนู้น <coughs> ตึงไปเจอลูกจินปิงมาที่บาทตึงแม่กา ลูกจินปิงก็ได้ทุ่งกรอบแกรบมาตึงก็ราดน้ำเพชรมาเลย อย่างนี้บอกลูกกูกินลูกจินปิงแม้ตึงตุ่มอะไรตุ้งกูบามปีนอกหน่อยของกูไม่แทบก็เมียแทบ เก่งมันก็เหยียดเมียได้ตุ้งกรอบแกรบมันเราก็ได้ตุ้งปุ้ยไป ที่เมียรุ่มโรงย่างกันนะนะ <coughs> อันตุ้งปุ้ยไปตุ้งตุ้ง เขา ก็ได้ไก่มกด้วยวัววัวก็ได้ก็ได้ไหมก็วัวเกี่ยวอีเมียก็ป้า
แล้วพี่ชื่ออะไรคะ
เออไปเจอต้อง
ทองเฉยๆนะคะ
ยอดทองบอกก็ได้ ไม่ปรีด ตอนนี้บอกกูว่ายอดทองมึงว่ากูม้อยกูไม่ได้ปรีด
ชื่อยอดทองเลย
ไม่ไม่กับคูณทองครับ
อ๋อโคนทองที่โคนทองนะคะ
ครับ
ที่ปลายนะคะ
ที่เปียกครับอย่ารีไม่มัน มันไปได้ได้เรื่องบ่เนี่ย ในต้องเราก็ให้ทำเมาในเวนได้แรงอยู่แล้ว นั่นก็หนังเกือบเกือบก็อีจีบเลย แต่แหม เจ็ดสามเจ็ดบินอยู่บนวันนู้นเห็นไหมมันได้ครบมันถึงเอากัน มันทั้งหมดมันละเห็นไหมเลื่อนลงกูยับปีกหลูเนี่ย อย่างนานก็ร้องเออ บัวบอกเห็นไหมไม่ได้ขึ้นกลางนะ มาเน่ไหมบัวบอกปลากีวัวเออ อ้วนเลยมันอ้วนมันอ้วน มันลากขึ้นบนเรือไม้ไผ่อ่ะ ลากขึ้นไปทำไรอ่ะ เห็นไหมก้านมันขาวปวม ป่ะ เห็นไหมก้านขาวๆอ้วนอ้วนอวบอวบ น่าทำอะไรนะรู้ไหม น่าจุ่มน้ำพริกต้มขามถูกแล้ว <coughs> มึงชื่ออะไรนี่ก่อนนะ คนหลังชื่ออะไรชื่อลำ คนนู้นชื่ออะไรชื่อทองเว้ย มีแล้วเออไอ้บ้าวมีเลย มาบรี แกไหนมาเลย ยังไงวุ้ย ไอ้ต้องต้องตอบกับเรื่องไอ้อย่างใดวุ้ยนี่ไรโหเลย ว่าชื่อวัยรุ่นจัดเหยียดแม่ ไปทำเล่ตาวัยรุ่น เก่งเลยเขา พอก้าวในลาดเดินปลิ้นแก้นเสื้อปลิ้นมาไว้บนหัวบาโบยรุ่นตบมันกระเบน ไอ้หัวจี แต่งจุดที่กลมตาน้อยนั่น กูทำเด็กเทคนิคกูเล่บ้าเด็กเทคนิค เด็กเทคนิคอะไรเดี๋ยวมันตกต่อยกันอยู่บ่อย <coughs> เร็วๆหน่อยอ้าว เป็นไงแล้วนาย ผู้หญิงไปอยู่ทางนู้นแล้ว หมอนี่เป็นไงผมนี่ก่อนนะ ข้านี้เสือฉกาจ ลูกน้องหัวหน้าคว้ากำรน เรานี่เสือฉกาจลูกน้องหัวหน้าคว้ากำรน และที่มานี่ต้องรู้ไว้ด้วยนะว่าเรามายิงคนเล่นด้วยนะ พอดีเลย ทำไม พอดีกูไปเดี๋ยวก็ปลุกเรกปลุกปลาเดี๋ยวทำเสื้อกระบี่เดี๋ยวว่าชื่อนี่ได้มาจ้ามองค์ไหวลองอยู่นี่ไม่รู้ไอ้ก็ยิงไอ้เจียวนี่ แคว้นอยู่พอดีเลย ช่วยยิงกูที่เดียว แต่ว่าถ้าปืนถูได้หน้ากูไม่รับผิดชอบโอ้โหเลยสิมคู่เลย เห็นไหมชนยิงใต้ผ่านเลย ยิงออกใต้โอ่งแล้วนี่กูได้เล็กเลยมาเด็ด ดอนเกดู ป่ะ เล็กเลยเคยเล็กเลยเฟรมเนี่ยกูยืมมา <coughs> เล็กเลยยืมนายของเฟรมเอายืมนายเฟรมกูกับเฟรมลูกพ่อเราก็ยืมมาเด็กป่ะ
แต่ว่านางเป็นเมียข้าเรื่องผัวเมียไม่เรื่องอะไรชาวบ้าน คุณนี่หาเรื่องให้ผมตะบันหน้าสามีคุณแล้วเดี๋ยวคุณนายดวงเดือน ทำไมผู้หญิงถึงเป็นแบบนี้ฮะ ทะเลาะกับผัวแล้วคิดว่าโจรปล้นน่ะ คุณอย่าไปเชื่อมันนะคะคุณนิกรฉันยังสาวยังโสดยังสดยังบริสุทธิ์ค่ะ ฉันยืนยันพันเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าคุณช่วยเหลือฉันปลอดภัยแล้วฉันยืนยันว่าฉันสาวโสดบริสุทธิ์จริงๆ ถ้าไม่เชื่อก็ช่วยฉันก่อนแล้วฉันจะให้พิสูจน์ว่าสาวแท้หรือสาวไม่แท้ เธอให้พิสูจน์เราพิสูจน์ได้ยังไง
ไม่ไม่อยากกับ
ทำไม
ให้แกกินน้ำไม่มากถึงให้แกเหยียให้กว้าง
รู้
รู้ เจ้าโทษใบรุ่นเหี่ยวดังมันนับเบียร์ทิพรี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  พอจบที่ทิพ ตาที่มาแล้วปอนแล้ว รู้หยัดเมมรู้เป็นโอ้ไม่จริง เจ้าอย่างโทษอย่างโทษอย่างบริสุทธิ์เหี่ยวดังมันตีคิมอยู่ คือเยื่อพรหมจารีมยังไม่กาดเยื่อพรหมจารีของผู้หญิงก็เมื่อกระเจียมไม่ป้อยมาเจแนวล่ามมันนั่นกึ่งที่ปากจองกรอด เวลามันเหี่ยวถึงเหี่ยวมันพุงออกมาดันเจียนนั่งนิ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 ่ง เหยียดแม่มันรู้กับไหนอีกคน ก้าวเดียวยุดเลย ไอ้ก้าวเองไม่เคยไปแต่ว่าบูดแดงกูใจก็ไปไล่แล้ว ข้าไปกวนกวนเลยแหละ คนอย่างโทษอย่างทอดอย่างบริสุทธิ์กับคนไม่บริสุทธิ์อย่ามาเมื่อนกันเลย เมื่อนไงเหยียดแม่มั้ง ไอ้นู่ ก้าวไปแล้วมันจะเมื่อนกันแล้ว ไอ้เหลือก้าวป่าจอกเหลือออกจอกกุ๊บมึงก็ก็เหลาไอ้กว้างนกเหยียดที่แหม่ม ก็แรงใหญ่ไหมก็แรงไอ้มึงกว้างใหญ่ไหมว่าเหลือก้าวป่าจอกเหลือออกจอกกุ๊บกุ๊บก็ไม่เหยียด มันทำไรเดี๋ยวมันไม่เหยียด ไอ้นั่นอัดไว้มันมาอัดไหม <coughs> แต่ว่าเจ้าเดี๋ยวที่เจ้าเลยมันไม่เหมือนกันเลยแต่ยังเป็นเจ้าอยู่ หมู่ยิ่งก็ไม่ว่ามีกาอยู่ที่ความเป็นเจ้าพอเสียความเป็นเจ้าเลยก็ไม่ไม่มีกาได้เลย เหมือนครูนี่ มึงเสียเจ้าแล้ว เสียนอน ปันเรือ เมาแล้วกูรับในกัววัด มือยกขึ้นนั้นเหยียดแหม เจ็บบีไต เลย รู้กันว่าดีปรีแย่งว่านกูแล้ว โอ้ยแย่ปรีปรีแล้วแต่วันนั้น เจ็บไตหู ลาบเลยกูวัดเบกมันปะ ไปปรังไม่วัดเบก
ส่งนางหรือไม่ส่งไม่ส่งครับทำไม คือคือคืออย่างนี้แต่ละผมว่า จริงๆแล้วผมไม่อยากจะไปเป็นก้างขวางคอใครแต่ผมอยากตายนะ
ใช่ปะ
ผมอยากตาย คือผมอยู่ไปก็ไม่มีความหมายไม่มีค่าอะไรแล้วผมไม่สามารถหาเงินไปแต่งงานกับประไปได้แล้ว ตายดีกว่าให้โจรมันยิงก็ดีกว่า
เรานั้นดี
ใช่
เลยถ้าว่ามึงตายจะรัดวันนี้ก็ไม่ดี
ตายยังไงตายจะลาดกว่านี้
มึงขึ้นไปบนรถในรถทิพย์รอได้จนแต่กูได้เบียร์ไม่ได้วะ นั่นเลยมันทำให้คนอื่นตายเลยคนอื่นที่ไม่เหลือไงไร
ไม่ช้า ไม่รู้คอยรถมาเมื่อไหร่ตายตรงนี้ดีกว่า
เออจริง แม่มคอยรถโรมาบ่ายเลย อันนี้รถด้นไรเนียน เฮียมันจนมันอยากเพราะว่ามันมาเช่น เพราะมันอยากมาคุ้ม เป็นหลุมเป็นบ่อ เห็นแล้วเห็นแล้ว เทวบาลมีบ่อปะ
ถ้ามีช่องมึงคงจะตายในต้องตายแต่แต่แน่นักแน่ พูดมาจะเรียเวลาก็ต่อสู้โจรราชเตือนตัวป้าดง จ้องต่อจ้องกันองเรียงกันมารบซาซาตบแกกัน ฉะนั้นไว้ พวกโจรราสู้ไม่ได้นี่ไอ้ไปยังดีใจมากอดไกล บ่าวเออนายนี่ก่อน นี่ก่อนครับผมชนะแล้วครับผมฟลุกครับ แต่นี่เก่งจริงๆนะเก่งเหรอ ไม่เก่งหรอกครับแต่ว่ามันฟลุก แต่ว่าควันไม่กินยิงไม่เข้าเลยนะผมแขวนหลวงพ่อทวด ตาลำก็เก่งควันไม่กินยิงไม่เข้า
กับผมแคว้นจอมความมีไปเอียด
ป้าเย็นไหนนะคะ
ไปเอียดล่องใหญ่เขากับเตเลือกับโลแกแล้ว แกให้จอมความมีไปรบเวียดนามนู่นเพียน กระทุ่นลงมาหน้าคนเลยครับ ผมวิ่ง กว่า ดงกระทุ่นก็ไปเลย
ไม่ตายนะคะ
เปียกเม็ด
ทำไมอ่ะ
ก้นเลย
เก่งจริงๆเลยนะ
ครับ เออน้องเดือนครับ น้องเดือนครับ น้องเดือนปลอดภัยนะครับ
พี่ทองวิ่งเร็วนะคะ
อะไร เห็นไหมยอดมันปลาหัวตกเถอะนะ น้องเดือนปลอดภัยนะครับพี่ต้องวิ่งเร็วนะครับไอ้ตัวที่เดินกวับลง เย็ดแม่มรำกริดมวนมวนประโจนตีบดูดยาวไป ฉันจึงของการต่อสู้ไอ้เพื่อน กูไปยืนแอบคุณเราเร็วเข้าใจไหมถ้ามันวิ่งมาจากช่องเก้าแล้วแล้วทุกแทงได้เข้าใจไหม ถ้ามันวิ่งมาจากช่องเก้าได้ที่ปรำเราเข้าใจไหม ไม่มีทางกับมึง
นี่ก่อนจ้ะครับผม เธอนี่น่ารักจังเลยนะ
อย่ารักผมเลยครับ
ทำไมอ่ะ ผมมีแควนแล้ว มีแควนแล้วเหรอ
ครับผมเดี๋ยวบอกก็เจอไอ้เปรต
ทำไมอ่ะ
คนใจออกจากบ้านไปนะก็เมียตายเมียยาเมียร่างไม่เมียตี ก็จะไหม รุ่นรุ่นมึงถ้าบอกว่าไม่เมียก็เชื่อแล้ว ขนาดรุ่นนั่งยูน ไปมองลงว่าลืมไปบอกบ่ยังเห็นแม่ไม้ที่ร้านข้าวแกงมันบอกแม่ไม้ว่า น้องอยู่มันเมียปีที่หัวครบเปลี่ยนว่าเลยเอาโอยไหม เหี่ยวก่อนเนื้อก็อย่าแจงเมียนี่ <coughs> เมียไหนมา อุรา รำดีอยู่ เดไปอยู่เนอะน้องจะก้าวมานั่ง นั่งเร็วทำไร นั่งกว้านกีปลา ต้มกับเกย พอกินเข้าไปมันเจียดพุงเจียดพุง ต่อยเตะน้องเอ้ยอีโรยต่อยเตะ ตีจะรับไปลงจับลงเตะ นั่นร้อยทุริน
มีแควนแล้วเหรอมีแควนแล้ว ชื่อประภัยอ่ะ ชื่อประภัยเหรอ
จ้ะ
เป็นลูกของพ่อโพอยู่ที่หมู่บ้านพนัสนิคม ขอก็สามปีแล้วมั่นไว้ด้วยแหวนทองสองสลึงก็ตกมาสามพัน <coughs> นี่ผัดการแต่งงานมาหกเดือนเราคิดดอกอีกพันแปดเป็นสี่พันแปด
บอกก็กันแต่ว่าขู่มันมึงนั้นก็เหยียดกันรถบานแล้ว บอกก็กันนะ เรื่องไรจริง เต็มมาที่ นี่ไม่ใจ โบไม่ใจตายโบแล้วหรือกัน
นี่คอยไปส่งฉันให้ถึงบ้านนะ ทำไมอ่ะ ไปส่งเดือนถึงบ้านแล้วเดือน จะให้เอิญไปแต่งงาน ไม่หรอกคุณนาย ถ้าผมคุณนายให้เอิญผมผมต้องทำงานให้คุณนายก่อน ทำไมต้องเรียกเดือนว่าคุณนายล่ะจ๊ะทำไมไม่เรียกดวงเดือนเรียกเดือนเฉยๆก็ได้เดือนจะเรียกเธอว่ากรนะนกร ครับผม คุณนาย คุณนาย
เมื่ออย่างนั้นเต็มที่ แต่พี่เราเรา แต่ที่แหม่มามันกินขี้ มาได้กินน้ำมันปะ ไอ้ปันหมดกันเลยอย่างนี้แม่มาแปลงมาปรามเหลนเตี้ย เต้ากี้มาตั้งแล้วขึ้นกลุ่ม ชาติไม่เจียมตัว ลองเจียมตัวลอง เลยโบนั่งโรแต่ชาติหนึ่งเล่าก้ามาบอกยกมาไม่กินพืชแต่ยกรีมันว่า เออกินไม่หมดหลักไปเดิน คุณโบนั่งเฮ้ยโบนั่งเนี่ยคอรุ่งเป็ดแล้วเออ แต่ว่าพอเมาแล้วขาเท้ากันเม็ด ทุกคนเออ หลังโก้โน้เมาก็แล้วแต่เก้รถแต่ปลุกเปื่อนนะยกขึ้นมาเลยใกล้มัน เลยว่าใกล้แน่นแล้ว มาเล่เนี่ยมาเล่เนี่ยเนี่ยนี่ว่างไหนไหนก็ได้ไหนแล้ว เล่นกันดังหน้าอย่างกูใกล้แม่นมาเล่มาเล่ เพื่อนไม่เล่เจ๊งแย่งก็ไปในเรือนเพื่อนให้เพื่อนเล่ มีเงินมี กูตีกลัวได้ต่อเดี๋ยวใจเนี่ยไอ้เลยเล่น
นี่ก่อนไปส่งถึงบ้านจ้ะ ถ้าไปส่งถึงบ้านไม่ได้ประเดี๋ยวไอ้พวกไอ้จักรไอ้จักรไอ้พวกนั้นมันจะกลับมาอีกค่ะ นี่ก่อนจ้ะครับผม ฉันขอหอมต้นแขนเธอหน่อยนะไม่ดีอ่ะทำไมเดี๋ยวแขวนผมหึงแขวนไม่รู้ไม่เห็นหึงได้ยังไงผมจะบอกเธอเวลาผมพบเธอ
บอกก็แล้ว บอกแล้วว่าก็จูบมึงแล้วนะไอ้เปรตนะ
หอมเธอหน่อยนะจ๊ะ อืมชื่นใจอ่ะนิกร
ไอ้พี่ก่อน
ผมชื่อนิกร
ไม่ไอ้พี่ดิวะ แล้วโบยิ่งจอไปตาย จูบมังตา
ผมมีแควนแล้ว
เหยียดยี่แม่ม ชาติเปรต มีแว่นแล้วแล้วอีนูบุดเปรตเปรตนี่อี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 ไปมึงงั้น อีเต้าจริงแต่ว่าโตโรโตโรนี่ เต้าจักโกรกเต้าจักปลอกนี่ นี่อ้อมันหลกปึ้งนี่ ได้กันเตรียมรูไปแล้ว ดมไปรูดได้นี่ว่าตัวนี้
แต่ว่าผมมีแควนแล้วผมต้องรักผมต้องซื่อสัตย์ผมต้องสุจริตต่อประไพ
เลยนี่รูปก็ช่วยรวยจับ ได้เป็นคนดี แต่ว่าไม่จำร้อนมึงไม่เอาใช่ไหมไอ้ ไอ้กลางล่าง ไอ้พี่ก่อน
คุณนายผมไปส่งถึงบ้านค่ะ ทางนี้จะนิกรครับผม นิกรจ้ะครับผม หอมฉันบ้างสิอย่าเลยครับคุณนาย ฉันหอมเธอนะอย่าเลยครับคุณนายทำไมอ่ะ ไม่รู้สิ โอ้นิกรครับผม นิกรครับผม นิกร ครับผม
เฮ้ย นักไข่เห็นไหม โอ้พอลุกนักพอดีสุดเลย
เหยียดเมมนัก
สุดเลยวะ